The biggest waterfall at ชลบุรีนะครับ มาแบบอ่านหนังสืออยู่แบบสบายๆ ชิลๆพักผ่อนทั้งวันนี่ เวลาไหลไม่รู้ตัวเลยนะ เย็นสบายมากเลย น่านอนมาก น้ำตกชันตาเถรนี่แปลว่าชันเราร้องอุทานว่าตาเถรจริงๆอะ ทุกคนตอนนี้มีสมมติฐานว่านี่ชั้นสี่หรือเปล่านะ ตอนนี้คือเสาป้าย
เหนื่อย ลำบากอ่ะ มันลำบากจริงๆนะมัน
สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ะพาไป ผมป๊ะละครับ และนี่
ชะเอมจ้า
วันนี้ปากกาชัยเอ็มจะพาทุกคนไปเที่ยวกันอีกแล้วครับ จะไปที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลย ไป หลังจากที่พวกเราไม่ได้ออกเดินทางมาเกือบครึ่งปีนะครับ ล่าสุดเราไปที่แม่ฮ่องสอนเนอะตอนนี้แบบนานมากเลยนี่ก็จะเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับ เข้าสู่ช่วงฤดูฝนอย่างเต็มตัว แต่ต้องบอกเลยว่าปีนี้ฝนตกหนักมากจริงนะ วันนี้เราก็ถือโอกาสดีนะครับ เป็นช่วงเดือนมิถุนายน ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ เป็นช่วงวันหยุดยาวๆเลยเนอะเราก็เลย plan จะไปเที่ยวกันต่อนะครับสำหรับครั้งนี้เราจะไปเที่ยวกันเป้าหมายคือที่เกาะกูดนะ เกาะกูดจังหวัดตราดนั่นเอง แต่ว่านี่เป็นวันแรกที่เราเดินทางนะครับ วันนี้เรายังไม่ไปเกาะกูดนะ เราจะแวะมาเที่ยวแถวๆพัทยาสัตหีบก่อนนะครับ และที่แรกที่ป๊าจะพามาวันนี้ก็คือ น้ำตกชันตาเถรตำบลบางพระอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับ ถือว่าไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะ จริงๆวันเดียวก็ยังมาได้นะครับน้ำตกชันตาเถรนี่แหละนะ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกพรำๆเอาง่ายๆคือเป็นช่วงมรสุมเข้าเลยแหละ แต่วันนี้ก็คือถือว่าไม่ได้ตกหนักนะ เราสามารถมาท่องเที่ยวได้ อย่างตอนนี้ก็คือหยุดตกแล้วนะ แต่ว่าฟ้าคือแบบน่านอนมาก อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศานะครับ โอเค เราก็มาถึงน้ำตกชันตาเถรกันแล้วนะ เดี๋ยวจะมาเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติดูที่เป็นไงบ้างนะครับ ที่น้ำตกชันตาเถรเนี่ยตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขาเขียวเขาชมพู่นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆบริเวณสวนสัตว์เขาเขียวนั่นแหละนะครับ ก็แวะมาเดินเล่นได้ที่นี่นะครับ มีกางเต็นท์พักแรมนะ แต่เราจะมาเดินศึกษาธรรมชาติกัน ระยะทางไม่ไกลด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไป เมื่อกี้ป้ากำลังจะเดินกลับไปขึ้นรถเพื่อเดินทางต่อไปที่จุดจอดรถแล้วก็เดินไปน้ำตกนะครับ แต่ว่าระหว่างที่จะขึ้นรถก็ดันเหลือบมาเห็นนะ แอ่งน้ำขนาดใหญ่ตรงด่านชำระค่าธรรมเนียมเนี่ยนะครับ มีแอ่งน้ำอยู่ ซึ่งมีลานกางเต็นท์อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถไปกางเต็นท์ได้นะครับ เสียค่าธรรมเนียมประมาณ สามสิบ บาทเนอะ แล้วก็ตอนมาถึงที่เนี่ยต้องชำระค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ก็จะตกคนละประมาณ สามสิบ บาท แล้วก็รถยนต์ หกสิบ บาทนะครับ ปาเสียไป หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนอะ ก็เข้ามาวันนี้เห็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่แล้วก็มีตัวหนังสือเขียนว่าชันตาเถร Camping Ground ด้วยนะครับ ก็สามารถมากางเต็นท์ได้อย่างที่บอกไป แล้วตรงนี้ก็คือเป็นสะพานเหมือนสะพานปูนตรงเนี้ย เขาทำสวยนะมีรั้วด้วย ถ่ายรูปสวยมากเลย ตอนนี้คือมันชื้นแล้วก็ไม่ค่อยมีคนมานะ ก็เลยเห็นมอสเกาะตามพื้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยสวยมาก มาถ่ายรูปเล่นแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อที่จุดเริ่มเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติจริงๆแล้วนะ ที่น้ำตกชันตาเถรนี่ถ้าเกิดเรามาเที่ยวที่ถูกหน้านะครับ ช่วงหน้าน้ำอย่างเงี้ยก็จะเห็นน้ำตกใช่ไหม แต่ถ้าจะเป็นอีกช่วงนึงที่เขามาเที่ยวกันบ่อยเหมือนกันก็คือช่วงประมาณปลายปีนะ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่สามารถดูนกได้ เพราะว่ามันก็มีผลมะกอกผลอะไรผลไม้พวกนี้ออกมา พวกนกก็จะมาออกมาหากินนะเขาก็จะนิยมมาดูนกกันช่วงนั้นด้วยนะ ตอนนี้เราก็เดินมาทางมาถึงตรงลานจอดรถนะครับ ตรงนี้ลานจอดรถค่อนข้างเยอะนะครับ มีลานจอดรถเท่าที่เห็นเนี่ยมีอยู่สามลานเลยนะ แต่วันนี้คนไม่ได้เยอะมาก ป๊าก็เลยมาจอดที่ลานหนึ่งนะครับ ใกล้ๆ ทางลงก็จะเป็น feel นี้นะครับ เป็นทางลาดยาง นี่คือตรงต้นทางนะ ไม่รู้ตรงต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีป้าย The biggest waterfall at ชลบุรีนะครับ น้ำตกชันตาเถรนี้ก็เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชลบุรีแล้วเหรอ ป๊าเพิ่งรู้นะ ไม่รู้เหมือนกันเห็นมันเขียนป้ายนะ ก็เลยเชื่อตามเขาไป โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อไปไม่รู้ว่ากี่เมตรนะ แต่เขาเขียนป้ายว่า สามร้อย เมตรนะครับ แล้วเขาบอกว่าตอนนี้มีรถบริการรับส่งด้วยนะครับ คนละ สิบ บาท ลง สิบ บาท ขึ้น สิบ บาท ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ เพราะว่าเราสามารถเดินลงไปน้ำตก แล้วก็นั่งรถกลับขึ้นมาได้นะครับ ก็ สิบ บาทต่อคนนะครับ โอเค ตอนนี้ป๊าก็เขาบอกว่าเดินมันไม่ได้ยากอะไร เพราะทางมันค่อนข้างดีนะ ก็เดี๋ยวจะเดินลงไปแล้วกัน แล้วก็ขาขึ้นเนี่ยยังไม่รู้ แต่คิดว่าคงเดินขึ้นแหละ เพราะเราฟิตมาก ใช่ไหม เดินลงกันเลย ตอนนี้ก็ สิบโมงตรงเลยนะครับ จะบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่เห็นสะพานมีมอสเยอะนะ อันนั้นน่าจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเส้นที่หนึ่งนะครับ แล้วระหว่างทางขึ้นมาตรงนี้ก็เจอเส้นทางศึกษาธรรมชาติอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นที่สองนะครับ แต่เราไม่ได้ไปนะ เรามาที่น้ำตกชันตาเถรเลย คือแทบจะเหมือนเขาจะมากันตรงนี้กันเป็นหลักอะเนอะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินไปแล้ว ตอนนี้ สิบโมงตรง ระยะทางเขียน สามร้อย เมตร ไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหน <laughs> โอเค ไป ไปกันดีกว่า วันนี้มากับชะเอมไม่ได้เที่ยวนาน วันนี้ได้มาเที่ยวแล้วเป็นไงบ้าง
ดี happy ดู
ก็
เยอะ
ทริปนี้เราจะไปเกาะกูดนะ หวังว่าเกาะกูดเราจะ feel good ไม่ใช่เกาะกูดจะกลายเป็นเกาะโกด พายุฝนถล่มดินทลาย <laughs> เพราะว่าช่วงนี้มรสุมหนักจริงๆเนอะ
จริง
นี่ทุกคนรถนำเที่ยวเรากำลังจะผ่านไปแล้วนะ นี่คนละสิบบาทคุ้มค่า แล้วก็ตอนนี้เราเดินกำลังเดินไปใช่ไหมทางดีอย่างที่บอก พื้นดีแต่ก็ระวังลื่นหน่อยนะ เพราะบางทีมันก็ชันหน่อยๆ แล้วก็มันเขียวค่อนข้างเขียวเลย ก็เลยถ่ายรูปกันพักหนึ่ง
เราบอกว่าทางมันเป็นทางถนนรถวิ่งเลยแหละ
เออ เฮ้ย ตอนนี้เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
นกอะไรอ่ะ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงด้านล่างนะครับที่รถจะมาส่งเรานะเพราะว่าป๊าเห็นรถบริการจอดอยู่คันนึงตรงนี้นะเนี่ยคันสีขาวเนี่ย ป๊าใช้เวลาแค่สิบนาทีนะจริงๆประมาณห้านาทีก็เดินถึงแล้วล่ะไม่ได้นานอะไรนะครับเพราะไม่ได้ไกล ก็มาถึงข้างล่างแล้วก็มีป้ายต้อนรับเราอย่างดีเลยแล้วก็มีห้องน้ำที่นั่งพักผ่อนและให้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีป้ายบอกว่าไปน้ำตกไปทางไหนด้วยนะโอเคป๊าเข้าใจแล้วครับสำหรับน้ำตกเนี่ยจริงๆมันมีอยู่สี่ชั้นหลักๆนะครับก็ระยะทางก็ประมาณ หนึ่งพันยี่สิบ เมตรหรือกิโลนิดๆนะครับเขาบอกว่าชั้นที่สี่จะสวยที่สุดนะเท่าที่ป๊าหาข้อมูลมานะแต่ไอ้สามร้อยเมตรที่เขาว่าน่าจะเป็นแค่ปากทางมาถึงตรงที่จอดรถตรงนี้แหละสามร้อยเมตรแล้วให้เหลืออีกพันเมตรเนี่ยกิโลนึงคือต้องเดินเองนะครับ ตอนนี้ก็มานั่งพักผ่อนได้นะเขามีเขาเรียกอะไรเก้าอี้เปลเหรอ
เก้าอี้ชายหาด
นอน เก้าอี้ชายหาดอะให้สามารถที่จะมาเช่าแล้วก็นอนชมวิวรับธรรมชาติน้ำตกได้นะถือว่าค่อนข้างชิลมากมาแบบอ่านหนังสืออยู่แบบสบายๆชิลๆพักผ่อนทั้งวันนี่ เวลาไหลไม่รู้ตัวเลยนะตอนนี้เราพร้อมที่จะเดินน้ำตกแล้วนะแต่ว่า <laughs> มาเดินเล่นตรงบริเวณที่เขากางเตียงผ้าใบ ไว้นะครับริมน้ำตกอ่ะคือแบบบรรยากาศดีมากเลยแล้ววันนี้คือมันไม่ร้อนอ่ะคือ feel good มากเลยแล้วก็ธรรมชาติสวยงามมากตอนนี้คือมีผีเสื้อมาตอมดอกไม้ด้วยนะสวยมากจริงว่าคนส่วนใหญ่น่าจะมาพักตรงนี้แหละกินบรรยากาศสั่งอาหารมากินเอาเท้าจุ่มน้ำนะสบายๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดใครมาพักผ่อนอะไรเงี้ยก็มาแค่ตรงนี้ยังได้เลยนะเพราะมันค่อนข้างสบายและชิลมากโอเคเดี๋ยวเราลองดูว่าจะไปน้ำตกได้ไหมนะอ่ะเดินทางไปเลยกันเลยดีกว่าตอนนี้มันก็สิบโมงจะครึ่งละ ไป โอเคทุกคนตอนนี้สิบโมงครึ่งแล้วนะเราจะเริ่มเดินน้ำตกชันตาเถรแล้วนะครับมีทั้งหมดสี่ชั้นนะตามป้ายเลยเดี๋ยวจุดแรกเนี่ยเราต้องเดินลุยน้ำข้ามน้ำตกตรงนี้ไปนะลำธารน้ำตกตรงเนี้ยเพื่อที่จะเข้าไปสู่จุดเริ่มเดินขึ้นตรงน้ำตกชันตาเถรนะครับ น้ำตกก็จะเป็นแบบเดินขึ้นไปนะเพราะมันค่อยๆหลั่นตกลงมานะเพราะฉะนั้นเดินเดินไปที่ชันสูงๆเนี่ยก็ต้องเดินขึ้นไปตอนแรกต้องลุยน้ำหน่อยช่วงนี้น้ำเยอะนะครับมันก็เลยค่อนข้างลึก เย็นสบายมากเลย น่านอนมาก นี่ตอนนี้มีป้ายน้ำตกอยู่ นี่แล้วก็จะมีทางขึ้นเล็กๆอยู่ตรงนี้ โอ้แต่ทางขึ้นค่อนข้างชันเลยนะเนี่ย ตอนนี้เราถึงจุดเริ่มเดินขึ้น Jungle Trail แล้วนะน้ำตกชันตาเถรครับเขาก็เหมือนปูทางหินให้นะแต่ว่าถ้าทางจะลื่นเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเห็นป้ายน้ำตกชั้นที่หนึ่งเรียบร้อยตรงนี้ <laughs> เริ่มเดินทางตอนนี้ สิบโมงสามสิบเจ็ด ไป เขาพยายามเอาหินมาตั้งให้เป็นบันไดให้เรานะทางค่อนข้างชันนะระวังลื่นด้วย เดินมาได้ประมาณห้านาทีแล้วนะค่อนข้างอบอ้าวตอนนี้เพราะว่าเริ่มร้อนออกแรงนะค่อนทางมันค่อนข้าง ค่อนข้างชันเลยเนอะแล้วก็เป็นทรายนะครับเดินก็ต้องระวังด้วยแต่เขาเหมือนเขาพยายามมันมีขั้นๆให้เดินไม่ยากหลายแต่ต้องก้าวขาสูงหน่อยอะไรเงี้ยไปกันต่อตอนนี้เริ่มเป็นทางลงเบาๆ ตอนนี้เดินทางมาถึงน้ำตกชันตาเถรชั้นที่สองแล้วนะครับน้ำตกชันตาเถรนี่เพราะว่าชันเราร้องอุทานว่าตาเถรจริงๆอะ เออมันช่วงแรกๆมันชันจังเลยอ่ะเออ ก็เลยชันตาเถรนะแล้วแต่ละชั้นเนี่ยก็คือมีคำว่าตาเถรทุกอันเลยนะ อย่างที่เห็นไปตอนแรกป้ายเนอะตอนนี้ก็จะเป็นชั้นที่สองนะเดินลงมาเลยได้เพื่อดูน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนสุดก่อนแล้วกันเนอะแล้วค่อยเดินหลั่นๆลงมา เจอป้ายน้ำตกชั้นที่อีกแล้วนะน่าจะเป็นชั้นที่สามเลยมั้งเนอะเพราะว่าชั้นที่สองเพิ่งผ่านมานี่เดินมาตั้งแต่ต้นนี้ประมาณสิบห้านาทีแล้วนะครับก็ตอนนี้มีต้นไม้ใหญ่ด้วยทางชันน้อยกว่าช่วงแรกนะแต่ว่าจะมีจุดบ้างที่จุดบางจุดที่มันชันมากอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรจริงๆไม่แม้ trekking ก็น่าจะสบายนะสำหรับวันฝนตกอย่างนี้ นี่น่าจะเป็นชั้นที่สามลงไปตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปต่อชั้นสี่ไกลสุด เขาบอกว่าตรงชั้นสามเนี่ยมันจะมี เห็ดแชมเปญด้วยนะครับยิ่งช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะ น่าจะได้มีโอกาสเห็น ก็เดินไปสอดส่องไปเผื่อเจอเนอะ เราน่าจะกำลังเข้าสู่น้ำตกชันตาเถรชั้นที่สี่นะครับเพราะว่า เริ่มมีเสียงคนเล่นน้ำอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ มีคนเล่นน้ำจริงๆด้วย มันเป็นแอ่งตรงนี้นี่เองเดี๋ยวเราต้องเดินจุ่มน้ำงี้เหรอ ตามเอไป ว้าว จะบอกวันนี้ชั้นที่สี่แล้วนะ ให้มันขึ้นไปได้อีกแล้วนะน้ำเย็นสบายมากอยากล้างหน้ามาก เดี๋ยวแอบขึ้นไปตรงนี้หน่อยดิ นี่นะครับชั้นที่สี่ก็จะเป็นแอ่งตรงนี้นะ เล่นน้ำได้นะ เออแต่น้ำตกก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับแต่ว่า ร่มรื่นน่าดู น้ำตกเล็กๆเนอะที่อยู่ในป่าลับๆร้อนมากเลยนี่เหงื่อเต็มตัวเลยนะเดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยๆเดินลงไปชั้นสามชั้นสองเนอะทุกคนที่เราเห็นนี่นะมันยังไม่ใช่ชั้นสี่นะพอดีเจอพี่นักท่องเที่ยวอีกกลุ่มนึงนะเขาบอกว่าชั้นสี่มันขึ้นไปอีกแต่ว่ามันจะต้องเดินเลาะๆน้ำตกไปทางไม่ได้ยากอะไรแต่มันต้องแบบ เล็งทางหน่อยๆงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อไหมไปดูชั้นสี่กันเป็นยังไงบ้างชั้นนี้เป็นชั้นที่แปลว่า น่าจะเล่นน้ำง่ายสุดแล้วเพราะว่าเป็นแอ่งชัดเจนนะครับเห็นพี่เขาบอกว่าชั้นสี่เนี่ยมันเล่นน้ำลำบาก เนอะ ไปจะสวยกว่านี้เขาบอก ไปดูกัน ทุกคนมาถอดไมค์ออกนะพอดี เหงื่อเยอะมากเลยแล้วกลัวตกน้ำด้วยกลัวไมค์ตกน้ำมันไม่กันน้ำเลยก็เลยถอดไมค์ออกเสียงมันอาจจะ drop ลงไปหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นชั้นสี่ต่อตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีนะมาดูกันว่าอีกไกลไหมแล้วก็ใช้เวลาแค่ไหนนะ อึ๊บแต่ทางตรงนี้มันจะ ลำบากนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่มีทางชัดเจนนะแต่ว่าไต่ๆเลาะริมน้ำตกไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเจอชั้นสี่นั่นเอง ไปเราเดินทางกันต่อเลยดีกว่า โอเคเราขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะ ค่อนข้างลำบากนิดนึงเลยเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อเลาะๆน้ำตกไปอย่างที่บอกไป ตอนนี้ก็จะเห็นน้ำตกเป็นทางเลยนะครับสวยอันนี้ถ่ายรูปสวยนะเนี่ยมันก็พอเริ่มจุดสวยมันก็สวยเรื่อยๆนะครับก็จะเสียเวลาถ่ายรูปนานตรงนี้แหละ แต่เดินจริงๆมันไม่นานหรอกมันไม่ไกลนะจริงๆมันกิโลเดียวเองอ่ะก็เดินไปเรื่อยอย่างเต็มที่ก็ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอ่ะกิโลนึงไปกลับก็ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยแต่พอเสียเวลาถ่ายรูปเพราะความงามเนี่ยมันก็ใช้เวลาพอสมควร เดินทางกันต่อ ทางชักก็เดินยากขึ้นเรื่อยๆทุกคนตอนนี้มีสมมติฐานว่านี่ชั้นสี่หรือเปล่านะตอนนี้คือเสาป้ายไม่แน่ใจเลยอะแต่รู้สึกว่า เออแต่ชั้นนี้มันเป็นหลั่นๆหลายชั้นอยู่นะครับแต่ว่ามันก็เล่นน้ำไม่ค่อยได้มีแอ่งตรงนี้ซึ่งตื้นๆลงไปหน่อยได้ไปได้ป่ะโหมันอยู่ในเหมือนน้ำตกในป่าลับอะ แต่เขาบอกว่าน้ำตก biggest waterfall in ชลบุรีคงไม่ใช่แค่นี้มั้ง ทุกคนป๊ากกับเชฟกำลังคิดว่าตรงนี้คือน้ำตกชั้นที่สี่อะนะเพราะว่าหนึ่ง มันก็มีเสาหินที่เห็นเมื่อกี้นะว่าอาจจะเป็นป้ายน้ำตกชั้นที่สี่ที่หักไปสองมันขึ้นลำบากขึ้นนะ ลำบากขึ้นอย่างชัดเจนเพราะว่าเป็นหินเหมือนหน้าผามันเบาๆแล้วอะเออมันแทบจะต้องปีนยากแล้วอะสามคือน้ำตกมันก็ลันๆอะควรเป็นชั้นชั้นหนึ่งได้มีแหล่งให้เล่นน้ำเบาๆเล็กๆนะครับซึ่ง ถ้าเกิดจะเล่นน้ำไปตรงจุดเมื่อกี้ที่เขาเล่นน้ำกันเนี่ยจะดีที่สุดนะ เป็นแหล่งสวยงามแต่ว่าตรงนี้ไม่รู้ว่า ถึงชั้นที่สี่หรือยังเดี๋ยวแอบดูรูปที่เราถ่ายไว้ก่อนหน้าหน่อยนะว่าใช่หรือเปล่าเท่าที่ดูรูปนะ เพราะว่าเรายังไม่ถึงชั้นที่สี่อ่ะ เราคงต้องไปต่อเอม ใช่ไหม ป่าเราไปกันต่อชั้นที่สี่ คิดว่าคิดว่านะ หน้าเอมแบบจะเอาจริงเหรอปาลองไปอีกนิดนึงสู้อีกนิดนึงว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านผ่านมาป้ายแบบมักจะผุพังไงมันทำให้เราแบบเขวว่าถึงหรือยังอะไรเงี้ย
อืม มันไม่ใช่ผุพังอันไอ้นี่นะ มันค่อยๆพังไปแบบยิ่งไกลยิ่งพังเยอะขึ้นอ่ะ
เออก็เลยไม่มั่นใจไงแต่ว่าตรงนี้ก็ก็คือเป็นแหล่งเล่นน้ำได้แหล่งที่คิดว่าเป็นน้ำตกได้ชั้นหนึ่งเลยอ่ะเออมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า ก็สมกับเป็นชั้นน้ำตกชั้นหนึ่งได้ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อนะพอดีพี่นักท่องเที่ยวเมื่อกี้เขาเดินมาเหมือนกันพอดีนะเขาบอกว่าเราว่ามันไปต่อได้นะแต่ว่ามัน มันต้องเล่นท่ายากหน่อยอะ เออมันไม่มีป้ายบอกเลยนะคือ พอดีเขาน่าจะมาบ่อยนะแบบพี่เขาขึ้นไปข้างบนนู่นละ เดี๋ยวเราก็ไปตามทางพี่เขาลายเขาเลยนะก็คืออ้อมแบบนี้หน่อยนะอ้อมหลังต้นไม้ต้นนี้นะครับต้นไทรเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปตรงนู้น ขึ้นได้นะ ป่ะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนผ่านด่านตรงนี้ไปแล้วแล้วกันนะเพราะว่าถ้าทางมันจะขึ้นยากอยู่ ขึ้นมาค่อนข้างลำบากนะจริงๆมันขึ้นทางตามสายยางนี่ได้นะครับ ตามท่อเนี่ยแต่ว่า <laughs> เราไปตามลายเขาค่อนข้างยาก เออแต่มันตรงสายยางนี้ก็ปีนขึ้นได้นะแต่มันจะชันหน่อยแต่มันไต่ได้ไม่ยากเพราะว่าง่ายกว่าด้วยซ้ำไป เพราะว่าเราถึงแล้วล่ะ น้ำตกชันตาเถรชั้นที่สี่
ตะเถน
ตาเถรเลยเป็นไงบ้าง
เหนื่อยลำบากอ่ะมันลำบากจริงๆนะมันแบบมีความเสียวเข่ากระแทกตลอดอ่ะเสียวจะล้มแล้วแบบแป๊กอย่างเงี้ย
คือทางบอกเลยมันไม่มีทางอ่ะ หาทางเอาเองตามน้ำตกสวนขึ้นไปอ่ะ
เออ เป็นแบบเกสโนวาทางที่ไม่มีทางอ่ะ
เออเดี๋ยวเราเนี่ยข้างหน้าเห็นน้ำตกใหญ่ๆไกลๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเป็นไงนะ ไปมีกลุ่มวัยรุ่นเขาก็มาเขาก็เดินกันคล่องแคล่วมากนะ
ใส่รองเท้าแตะด้วยโคตรโหด
เออ ไอเรามันก็แก่แล้วอะลงขึ้นมานี่ป๊อกเลยแน่นอน ถึงแล้ว น้ำตกชันตาเถร ชันตาเถร ชันจ้าดชั้นสามมาสี่นี่บอกเลยสนุก สนุกมาก ทางความไม่ชัดเจนของทางมาทำให้เกิดความสนุกขึ้นมาลองกันมาลองกันเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยครับเดี๋ยวเดินกลับเผลอๆไม่ได้แวะแต่ละชั้นข้างล่างแล้วล่ะเพราะว่าหมดเวลา นี่เที่ยงแล้วนะครับ เดินไปงงไปถ่ายรูปไปอยู่อย่างเงี้ยนะ จนหมดเวลา ไปดูใกล้ๆกัน ถึงแล้วนะครับน้ำตกชันตาเถร เอาจริงเล่นน้ำได้นะชั้นนี้เล่นสบายด้วยแค่ มันอาจจะไม่คุ้มค่าการเดินทางมาเพราะว่า <laughs> เหนื่อย เหนื่อยอยู่นะ อันนี้ห้ามขึ้นนะมีป้ายอันตรายห้ามขึ้นแล้ว เออ ถือว่า โอเค อันนี้ใหญ่ใหญ่หน่อย ใหญ่หน่อยนะไม่ใช่ใหญ่มากใหญ่หน่อยโอเคประมาณนี้แหละสำหรับการมาเที่ยวน้ำตกชันตาเถรตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะเดินลงละ เราไปที่อื่นกันต่อนะวันนี้ภารกิจเราหลักๆแล้วไม่ใช่ที่นี่นะครับ <laughs> เป็นอีกที่หนึ่งอันนี้คือแวะมาฆ่าเวลานะไม่คิดว่าจะได้ความหฤหันสนุกสนานพอประมาณเหมือนกันนะตอนนี้บอกเลยว่าหิวมาก อยากจะลงไปหาอะไรกินนะครับ โอเค เดี๋ยวปากเจมถ่ายรูปได้นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันแหละ ชันตาเถรชันจริง ว่างๆเสาร์อาทิตย์มากันได้นะไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยที่ช่วงนี้หน้ามรสุมฝนตกนะอากาศดีนะมาได้น้ำเยอะสวย โอเคทุกคนเดี๋ยวลงกันแล้ว เขามาเล่นน้ำก็สนุกสนานได้นะแต่เราแก่แล้ว <laughs> ไม่ไหว ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับไปที่รถแล้วก็ ไปที่ต่อไปเลยหิวข้าวมาก ไปไหนกันต่อเดี๋ยวตามไปดูนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันชิวๆอ่ะนะเป็นวันระหว่างเดินทางไปยังเกาะกูดนะครับเป็นวันชิวๆที่มาน้ำตกชันตาเถรเพราะคิดว่ามันจะชิวเหมือนกัน
ตะเถ
ตอนนี้เราเดินทาง กลับมาถึงตรงลานแล้วนะเหนื่อยไหม
ตะเถน
เหนื่อย ชันตะเถนทางตะเถนมากอะไรมันจะ เป็นขนาดนี้วะ คือตั้งแต่ไอ้ชั้นตรงที่ตรงที่เจอพี่หนวดครั้งแรกพี่นักท่องเที่ยวนะหลังจากนั้นเป็นต้นไปอ่ะคือมันไม่มีทางเว้ยเราต้องใช้ skill
ในการเดา
ในการเดาทางที่เราจะไปได้เอาเองไปไม่ได้ก็ถอยมาหาทางอื่นอะไรเงี้ยเออไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงชั้นบนสุดอะคือมันไม่มีป้ายแล้วนะเว้ย
อ๋อมีมีมีป้ายว่าห้ามขึ้นไปแล้ว
อ๋อคือป้ายสุดแล้วไง
เออ
อันตรายห้ามขึ้นอะแต่ว่าก่อนหน้านั้นอะเป็นต้นไปอะคือมันไม่มีป้ายบอกว่านี่ชั้นอะไรอะเออแต่พอถึงชั้นสี่เราก็จะรู้เองอะเพราะมันใหญ่
ไม่ต้องมีป้ายบอกไงเพราะมันคือชันตาเถร
เออมันชันตาเถรละ ชื่อชันตาเถรเลยนะเออตอนนี้ก็ หิวมากเดี๋ยวออกไปหาอะไรกินนะสำหรับวันนี้มันก็จะ ชิลๆหน่อย เนอะวันนี้มันจะเป็นวันชิลๆของเราโอเคเดี๋ยวกลับไปที่รถแล้วก็เดินทางกันไปต่อตอนแรกอะมีแผนนะแต่ตอนนี้แผนล่มสลายไปแล้ว
มีแผนที่เขาเขียนไว้ว่าเผื่อเวลาเหลือ
คือเวลาเหลือ <laughs> ตอนนี้คือไม่เหลือเวลาเหลือแล้วไป ตอนนี้ป้าเชเอ็มออกมาจากน้ำตกชันตาเถรแล้วนะก็ออกมานิดเดียวหิวมากตอนนี้มันแบบบ่ายโมงกว่าแล้วอะก็เลย search หาร้านอาหารมาเจอร้านหนึ่ง ร้านอ้นผัดไทยไข่ปูนะดูน่าสนใจก็เลยมันไม่ไกลจากน้ำตกชันตาเถรเลยนะออกมานิดเดียวจริงๆออกจากน้ำตกชันตาเถรนะมีร้านอาหารเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าอยู่ใกล้เขาเขียวอ่ะก็อยากกินง่ายๆแต่ว่ามาเจอผัดไทยเนี่ยน่าสนใจนะก็เลยแวะเข้ามาชิมดูไม่รู้เป็นไงบ้างตอนนี้เอ็มสั่งนมชมพูมากินแล้วเพราะว่าเมื่อกี้หิวหิวมากแล้วก็อยากกินน้ำหวาน ก็ได้นมชมพูมาเดี๋ยวรออาหารมาสั่งไปละ โอเคมาแล้วนะครับของเอมสั่งเป็นขนมจีนน้ำยาปูนะเอมบอกว่าเนื้อปูค่อนข้างเยอะเลยน่ากินแล้วก็เนี่ยเนื้อปูเยอะเป็นเนื้อปูตรงส่วนกล้ามกล้ามขา เดี๋ยวจะลองชิมนิดนึง ขอใส่ผักหน่อยว่าปะเป็นสายผักแล้วก็ใช้มือด้วยนะ แล้วชิมเปล่าๆก่อนก็ได้ น่ากินมาก อร่อยอ่ะเข้มข้นด้วยโหเนื้อปูแบบเน้นๆเลยอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ ส่วนของบ้านนะครับเป็นผัดไทยไข่ปูนะนี่ ไข่ปูเน้นๆเลย ว้าว เอ๊ะน่ากินมากเป็นผัดไทยวุ้นเส้นธรรมดานะครับก็ให้เยอะอยู่นะหกสิบห้าบาทเอง น่ากินมาก เขาไม่ได้ปรุงนะเดี๋ยวลองชิมดู เขาไม่ได้มีมะนาวให้นะ เฮ้ยแต่เขาให้มะม่วงแทนนี่เป็นมะม่วง ตอนแรกว่าถั่วงอกมองเผินๆ เป็นมะม่วงผสมไปด้วยเลยเป็นมะม่วงเปรี้ยวแทนแทนมะนาวนะ โอ้ อร่อย อร่อยเลยอะ อร่อยมากเดี๋ยวขอกินกันก่อนนะหิวมากเลยตอนนี้
นี่ด้วย
อันนี้สั่งนมชมพูมาใช่ไหม เดี๋ยวชิมให้ดู หวานเจี๊ยบ <laughs> หวานมาก สั่งเกี๊ยวสามรสมาอีกอันหนึ่งคืออะไรก็ไม่รู้เป็นเหมือนเกี๊ยวโหตัวเบ้อเร่อใหญ่มาก โอ้มีเป็นสามรสแต่ว่ามีแค่สองชิ้นเนอะมันน่าจะเป็นเกี๊ยวแบบ ไส้เค็มหวาน เผ็ด เผ็ดเหรอไม่รู้
มาชิม หมูสับหมูเด้งหรือยังไงก็ไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ
แล้วสามรสคืออะไร
อาจจะหมายถึงหมักมาแล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่มันนุ่มนะมันนุ่มแบบเนื้อแน่นเนื้อแบบหมูเยอะอะหมูเยอะๆเลยอ่ะนุ่มๆไม่กระด้าง
ไก่อบ เรียบร้อยโรงเรียนจีน อิ่มอร่อยไปตามระเบียบสองร้อยสิบบาทนะครับรวมน้ำดื่มด้วย น้ำนมชมพูปะเราเดินทางกันต่อนะ เอ่อปักหมุดไปที่ ดีแคทลอนพัทยาเพราะว่าเอ็มไปเจอกิจกรรมของดีแคทลอนอีกแล้วได้ส่วนลดเอ็มเขานี่ไม่พลาดกิจกรรมของดีแคทลอนจริงๆนะ ซึ่งติดตามเพจดีแคทลอนไว้นะชอบมีแจก voucher ต่างๆถ้าไปร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเอ่ย burpee เอ่ยอะไรเอ่ยเออ เอ็มเขาไล่มาทุกรางวัลแล้วจนดีแคทลอนจะเจ๊งแล้วเพราะเอ็ม เบอร์ไปโอเคเราเป็นลูกค้าดีแคทลอนประจำเลยนะ ทุกอย่างนี่แทบจะซื้อจากดีแคทลอนเลย โอเคเราเดินทางกันต่อไม่รู้จะได้ไปดีแคทลอนจริงหรือเปล่านะแต่ปักหมุดไปที่ดีแคทลอนก่อนไปเดินทางครับ ตอนนี้เราถึงดีแคทลอนพัทยาแล้วนะครับก็ไม่เคยมาหรอกมาครั้งแรกเหมือนกันนะเฮ้ยใหญ่มากเลยอะแล้วแบบมันอยู่ในตึกมีสองชั้นนะดูป้ายเบ้อเร่อเลยใหญ่มากแล้วก็มีที่จอดรถใต้ดินด้วยนะครับอยู่ในร่มด้วยสบายเชียวเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะหาบูธกิจกรรมนะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกันเดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวไปดูกันกิจกรรมมันจะเป็นอะไรป้าก็จำไม่ได้เหมือนกันเองเขาหามาในเพจดีแคทลอนอ่ะเขาประกาศมานะครับ จริงๆตอนแรกก็คือจะไปเล่นที่บางใหญ่แต่พอเออเราต้องมาเกาะกูดนี่เนอะมันเล่นที่บางใหญ่ไม่ได้เพราะเราต้องมาปรากฏว่าเจอว่าพัทยาก็มีนะครับก็เลยมาที่พัทยาเลยเนี่ยจอดใต้ดินแล้วขึ้นบันไดนี้มานะครับมาละตัวบงการนี่อะไรทำอะไรเนี่ย Training by Challenge นะครับในหนึ่งนาทีให้ปั่นให้ได้สี่ร้อยเมตรขึ้นไปรับ gift voucher ร้อยบาทห้าร้อยห้าสิบเมตรขึ้นไปรับกระเป๋าคาดเอว
วันนี้ป๊ามาเอากระเป๋าคาดเอว
หนึ่งใบ ไม่ใช่ละจะได้หรือเปล่าเหนื่อยตายวันนี้ทำไมต้องมีแต่เรื่องเหนื่อยๆก่อน อยู่ตรงไหนเนี่ยนี่เราเจอแล้วนะโซนนี้เดี๋ยวเอมจะไปลุย
หึมาด้วยดิ
มันไม่ง่ายนะหอบเอาเรื่องเมื่อเช้าก็เหนื่อยไปแล้วต้องเหนื่อยอีกรอบแบบนี้
ตอนนี้กำลังเริ่มแล้วนะคะสำหรับท่านถัดไปค่ะ ไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว
มาดูกันว่าจะได้ไหมคะระยะที่ สี่ร้อย เมตร อย่างน้อยๆ เอาให้ได้นะคะสำหรับ Cat Watcher ค่ะ ยี่สิบ วิสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ไปแล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะ สี่ร้อย แล้ว สี่ร้อย เมตรไปแล้วค่ะ อีกแค่ สิบสอง วินาทีสุดท้ายนะคะสิบสองวินาทีสุดท้ายใกล้แล้วค่ะ
เร็วเร็วเร็วกัดฟัน
ใกล้แล้วค่ะ อีก
เร็ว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 
ห้า สี่
เร็ว
สาม
อีก
สอง หนึ่ง
โอ้ย
หมดเวลา โอ้โห น่าเสียดายมากค่ะ ได้ไป ห้าร้อยยี่สิบ เมตร สามสิบห้า วินาทีผ่านไปค่ะ เอาสี่สิบวินาทีผ่านไปสามร้อยอ่ะสี่ร้อยเมตรแล้วค่ะสี่สิบห้าวิค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะสิบห้าวินาทีสุดท้ายค่ะสิบวินาทีสุดท้ายค่ะกับอีกประมาณห้าสิบเมตรนะคะไปค่ะยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดแรงค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วใกล้แล้วสาม สอง หนึ่งได้แล้วค่ะห้าร้อยเจ็ดสิบสามเมตรค่ะยินดีด้วยค่ะวันนี้ได้ไปสองรางวัลเลยค่ะ
เรียบร้อยทุกคนได้มาเรียบร้อยนะ กระเป๋าคาดพุงดีแคทลอน ยังไม่มีแรงพูดเลยตอนนี้
ลงลงมาแล้วเป็นไง
ขาหมดแรงแบบขาร่อย
<laughs> ขาลอยเลย
ขาคืองอไม่ได้งอพับพับเลย
<laughs>
แต่ก็ได้มาแล้วได้คนเดียวนะเอมได้ไม่ถึงนะเสียดายขาดอีกแค่กระจิ๋งเดียวเอง
เออได้ปั่นไปห้าร้อยยี่สิบเขาเอาห้าร้อยห้าสิบ
เออ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปต่อนะเป็นที่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะ เราจะไปดูคอนเสิร์ตของ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ใช่ไหม
อืม
ที่ โคลัมเบีย Aquaverse สวนน้ำที่พัทยาเนี่ยแหละเนอะ ก็จะเป็นภารกิจสุดท้ายของวันนี้ซึ่ง เขาจะเริ่มทำการแสดงคอนเสิร์ตตอนประมาณ ห้าโมงสี่สิบห้า นะเราจะมีศิลปินมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงเที่ยงคืนเลย มีอิงค์วรันธร
เจฟซาเตอร์
เจฟซาเธอร์ ซิล Tattoo Colour Slot Machine
สล็อตแมชชีน
อีกยาวไกลคืนนี้ แล้วพรุ่งนี้เราต้องเดินทางไปเกาะกูดนะเออก็คงประมาณนี้หลายคลิปนะของวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวไปที่คอนเสิร์ตแล้วคง มันไม่ได้เอาแค่กล้องเข้าเนอะก็คงไม่ได้ถ่ายอะไรถ้าถ่ายใช้มือถือถ่ายมาให้ลงดูหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คงประมาณนี้สำหรับการมาวันนี้เนอะ จะบอกว่าแค่ครึ่งวันที่ผ่านมาคือแบบเหนื่อยมากเลย ปั่นจักรยานเหนื่อยมากเลยอ่ะมันไม่ฟิตแล้วอ่ะร่างกาย เออโอเคเดี๋ยวไปแล้วแล้วเจออีกทีตอนพรุ่งนี้เดินทางไปยังเกาะกูดแต่เช้ามืดเลยแต่เช้ามืดขนาดไหนติดตามดูกันได้ สำหรับตอนนี้ปากาเชมคงต้องไปกันก่อนแล้วเจอกันใหม่PaParPai อี พีหน้านะ สำหรับตอนนี้ไปก่อนแล้ว bye bye ไปดูบรรยากาศคอนเสิร์ตกัน ขอตัวไปนอนพักก่อนด้วยไม่ไหวแล้ว หัวใจยังไม่หยุดหายเต้นเลยยังเต้นรัวๆอยู่เลยเนี่ยอยากกินโค้ก หมดแล้วเริ่มบ่นอาการเริ่มหมดแรงไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย ออกสื่อด้วย
แต่ใจฉันไว้ ที่เธอ